สวัสดียามเช้า นะครับ มีฟิวท่านนี่ตื่น นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ
คนที่เขายังไม่ตื่น
อืม สวัสดีครับยามเช้า สวัสดีคนที่ยังไม่ตื่นนะวันนี้ สวัสดียามเช้านะครับผม สวัสดีคนที่ยังไม่ตื่นนะครับ ตื่นมาตีเดียวครับ
ตีห้าครับ
ตีห้าโอ้ สงสัยเราแวงนกหวีดนะ นะครับ นี่ได้ตื่นแล้วนะครับ โอ้สภาพแวดล้อม ท่านในไทยไป <laughs> นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับผม อยู่ที่ภูตะวันแคมปิ้งนะครับผม ก็ อี พี แรกลงไปแล้วนะครับผม นี่คือ อี พี ที่สองนะครับผม นี่ก็คือ พื้นที่ที่เรากางเต็นท์นะครับผม อยู่ริมเขื่อนอุบลรัตน์เลยนะครับผม ก็ วันนี้นะครับผมโปรแกรมถัดไปของเราก็คือ ไปหินช้างสีนะครับผม ช่วงเช้านะครับผมไม่รู้ว่าจะไปตอนไหนนะครับผมตื่นตอนไหนก็เก็บของตอนไหนก็ไปตอนนั้นนะครับผม เดี๋ยว เดินไปดูรอบๆนะครับ นี่ก็ นั่นก็นั่นก็คือเจ้าของลานนะครับผมก็ห้องน้ำถือว่า สะอาดอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมเดินพาเข้าไปดูนะผมว่าห้องน้ำเป็นยังไงนะครับ ก็ค่าเข้าที่พักประมาณคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม เดินไปดู ก็มีห้องน้ำบอกสัญลักษณ์อย่างดีครับว่าของผู้ชายของผู้หญิงนะครับผม ดูของผู้ชายนะครับผม นี่คือห้องน้ำ นี่ครับ โอ้ ห้องน้ำโอเค น้ำไหลครับผม ข้างบน โอ้ใช้ได้ครับผม ได้ได้ได้ น้ำแข็งฟรีนะครับผม เออ ตอนนี้กำลังเดิน ไปหาทีมงานนะครับผม เช้านี้อยู่ที่ ภูตะวันแคมปิ้ง ตื่นแล้วครับ
โอ้
ถ่ายเหมือนสุกคนเด้
ยังไม่จบที่ตาเลย
ยังไม่จบขี้ตานะครับ นี่กำลังเก็บของครับ
พร้อมลุยต่อ
พร้อมลุยต่อ อี พี แรกลงไปแล้วนะครับ
น้ำลายเหนียไหม
<laughs> เรียบร้อยอืม
อากาศดีเนี่ยเปิดเต็นท์นอน
อันนี้น้องก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม อยู่ชุมแพนะครับผม ออกมาหนึ่งทุ่มนะครับผม ถึงประมาณเท่าทุ่มวะ
สองทุ่ม
สองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่งนะครับผมประมาณนี้ โอ้ใจรักมากครับ เพียงนี่ โอ้ เจ้าทินมาสะของเขาเถอะนะ อุ่นแนวกินเมื่อคืนนะครับผม ทหารป่อนนะครับ
ไม่ลองใช้เจ้าของซ่อนไว้ใส่มุมนั่นนะ มุมที่ใหญ่ของไป แต่หมกกล้ามาก
เขาไม่ได้จับ
จับไว้
ไอ้ฝนไอ้ฝน ไม่ว่าตึงของเบิดแล้วบางห้องคนนี้เอาของเบิดไปเอาของเบิดไปจะของต้องหันกับของของ
แต่งของไหมครับ
เริ่มตีกันแล้วครับยกที่หนึ่งครับ
ขาดเครื่องสำอางนะครับ
ใส่เครื่องสำอาง
ใช่แล้วไม่มีเครื่องแต่งหน้า
นี่งานเขา
หนา ดีนะมันยังมีครีมทาผิวอ่ะ
อืม
เหรอ
ทาลิปทาลิปทาลิปกับพ่อ
ไม่มันโดนแดด
โอ้ยก็ดำ
เอาไปดูฝั่งนู้นครับ โอ้
อย่าบอกถึงคำนี้
ทางพุ่นงามเถอะ
ตามมึงเด้อ
อันนี้ก้อนหินแม่ที่เขาว่าไหม เขาถ่ายรูปอยู่พุ่นตัวนั้นก้อนหินพุ่นนะ เรามาดูคู่นี้กันนะครับ เอาตั้งแต่เสาเลยครับ เป็นซุมือบ่เนี่ยแบบเนี้ย
เอามีทางมีทาง
มันมีทางเตะ
แต่ทางนอกจะเป็นรถ
มันก็อยู่ทางนอกแม่นเลย
เงี้ย
นี่ครับ
เพราะยามโซ่ ผมบ่อยู่เด้ ผมบอกของจะ
ดูรถเก่าครับรถเก่า <laughs> ดึง เอาดึงเตี้ยนไว้เดี๋ยวนี้ โอ้ยดึงดึงก็ดึงใส่ดินเนาะ เต้นที่จะดึงใส่รถไว้นะ ขาเต้น แล้วเอาสายยางรัดไปลากกับดินไว้นะ <laughs> เต้นจะปิวนะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเราเอารถมาถ่ายรูปนะครับผม ก็ถ่ายที่ป้ายของเรา ป้าย ป้ายของผมก็ยังเป็นสติกเกอร์ตัวแรกเลยนะครับผมอยู่ตรงกลางนะครับผมเบลล์หนีเที่ยวนะ
อยู่ตัว
จะเป็นเบียวๆสิวะ
เออบุกไก่ขี้หอตกหลุมแห้งเลย ครับเครื่องเขาร้านก็ห้างรถไป
เอาเครื่องกลับบ้าน
ยังไงเขาเอารถ บ่หรอก บ่เราทิมให้เพิ่นไปเลย
ขอบคุณนะคะ เขาจะได้ดัง
มาเป็นเขียวว่างได้บ่
ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปนะครับผม
ครับผม
อ่า ต่อไปเราก็จะไป
หินช้างสีครับ
หินช้างสีนะครับผม
เอารถไปทดสอบระบบเครื่องครับว่ามันขึ้นเนื้อได้บ่ ยังบ่อยอะไรคิดยาก นี่อย่างอ๋อมันจะถ่ายรูปเอาถ่ายก่อนเหรอ
บ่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 เดี๋ยวชื่อ กี่วงชื่อ
อะไรเนี่ย
เดินทางกันต่อนะครับผมไปหินช้างสีนะครับผม ตอนนี้นะครับผมพวกเราก็ ถึงด่านเก็บค่าบริการนะผม อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะผมเราจะขึ้น หินช้างสีกันนะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ก็ คันละกี่บาทก็ไม่รู้นะครับ รถยนต์สี่ล้อหกล้อสิบล้อ ครับ
คนยี่สิบรถยี่สิบครับ
อ๋อ เป็นสี่สิบบาท โอเค
ค่ะ อันไหนก็ได้ค่ะ ค่ะสองอัน
คนเดียวครับ
อันนี้คนเดียวหนึ่งคันสี่สิบ
ครับผม
คนเดียวหนึ่งคัน สี่สิบบาทค่ะ
ครับ
สี่สิบทอนหกสิบ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้สี่สิบ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในนะครับ
รถคันหา เด็ดถอนต่อเลยวะ
คันนี้รถว่าหันนะ
เด็ดถอนต่อเลยวะ
ขึ้นสบายไม่มีเหนื่อย
นี่
กำลังดีกำลังดี
กำลังดี
กำลังดีอยู่
ดีดีอยู่ดีอยู่
เอากับตอนเฮ็ดเครื่องเนี่ย
ยินเสียงเอ้า
ข้าหมกนะ
อีตัวถอดถึงนี้
เนี่ย
นั่งไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไหม
เลยสาม
สะดุดน้ำมันหนาไปหนึ่ง
เนี่ย มาครับ
ไม่บาย
เอออะไรข้อนะ
ก็สะดุด
มาเบิ่งน้ำมัน
ประหยัด
ตั้งแต่นู่นน่ะ
ยังถูกที่ขาดอยู่เลย
ประหยัดเออ
น้ำมันนิดหนึ่ง
เออ ประหยัด
นี่
ยอดเลยครับ ของพี่ฟิวเบิดนิดนึง สีเขาจีแดงแล้วครับ
นี่กุญแจปะ
อันนี้เติมเติมมันพวก
จากบ้านทุ่ม
ไม่
นี่นี่
ก็
ขีดเดียวนี่
เดี๋ยว
ขนาดลากพ่วง
เติมบ้านทุ่มเหมือนกันนี่สีเขาแดงแล้วนี่
เต็มถังโรงงาน นิดหนึ่ง
ประหยัดประหยัดนะ
พี่วุฒิ ข้างนี้ไป
มันบ่ได้ส่งรถมาได้ถอนต่อสองหม่องวะ
ไอ้แบตเหลือนิดเดียวอะ
ได้เรียนเกียร์หนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปนะครับผมอยู่ที่
มันโค้งมันจ่อไงรถมันส่งบ่ได้
หินช้างสีนะครับผม
แต่โค้งยาวๆนะมันยังสิดันรถได้ไง
โอ้ยพี่บอมกันมาเนี่ยไทยน้ำกันเลยเนี่ย
สองกล่องส่งสร้างส่งสร้าง
เออ
ปันยูทูบเบอร์ล่ะ
เราไทยมาตั้งแต่พูดนะเราเอามาหมดเลยเนี่ย
ตั้งกล้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปก่อน
เฮ้ยกับเขาขายของเนาะ
แม่น
รถไอ้
เออตอนเข้ามานะ
วุ่นแรกๆก็หุ่นน่านสวัสดิการ
ไว้
เดี๋ยวเรามาดูแผนผังบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาตินะครับผม
มันขั้น
นี่เขาอยู่ร้านจอดรถ
ขั้นมึงเล่นนะ
บัวละ
เขาจะมาปะเนี่ย
ตะกายสี
เขาจะย่างขึ้นไปเนี่ย
คุณคุณ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวผาเมิน
เออ
มันสิงามเลยเขาจะแนมเห็นหม่องเขาอยู่
ไปมันขั้นนี้แหละ
น้ำน้ำหาไปทะเบียนน้ำมันรถเต้บ่
เขาก็จะย่างเส้นนี่เส้นเส้นนี่
สามศูนย์เก้าสี่
ออมมา
ฮะ
อืมจุดนี้
คือสิไกลเนี่ย
ประมาณนี้
คืออยู่ดิ
ยังกับทางเก่าบ่ดีกว่าติค่ะ
เออ ก็ก็ได้แต่ว่าวิวก็สิงามอยู่ช่วงนี้
โมเมน โมเมนรถอยู่ศูนย์นี่บ่
แต่ว่าเป็นยังสิเย็นน้ำปลา
แมน แมนเย็นเลยโอเคครับเราเรา
ไปอ่ะ
เขาเช็คอินบ่
เดินกันต่อครับผม
เช็คอินบ่
เออเอาได้อยู่
ลืมเอามาป่ะ
เอายังประทัดเราไหม
เออ
อ๋อได้แต่เขาให้ติดอยู่เตะ
บ่
วานเดี๋ยว
เลียนมาดิ
ตายเอฟปีลงมาเด้อ
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับ
มีแข้งปั้นได้เดี๋ยวมือแรง มือแรงมีแข้งปั้น
วุฒเอาย้อมยิงมั้งเพียวุฒ
ตายไงหลัง
<laughs> โอ้
พูดทหาร
พลทหารนะ
อ่าคือไว้
แบกค้อนนะ
แบกเลี้ย
นี่เรากำลังเดินนะครับ นี่ผมก็อยู่ที่ ผาหมื่นแล้วนะครับผม ครับ ดูวิวครับดูวิว ว้าว สวยมากครับ เพิ่นวิวเบิ่งเลยมองเขานอนน่ะ อยู่เสียวะ นี่ครับใครมาต้อง จัดครับ หินช้างซี ยี่สิบบาท ก็ อันนั้นนี่ยังไงจันบอย
ไหนอะ
อันทั้งนั้น
คือกัน
แบบเดียวกันเลย
งาน
ตอนนี้ก็อยู่บนผาหมื่นนะครับผม วิวก็ประมาณนี้ครับ สูงมากนะครับหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผานะครับผม ตรงนู้นก็จะเป็น เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม วิวก็จะประมาณนี้นะครับ อัน บ้านนอกคอกควาย ตอนนี้เราก็อยู่ในที่อุทยานนะครับผมจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับผม ก็สั่งน้ำกินนะครับ นี่มาก่อน
ซี่หุ่นนี้บล็อกหน่อยเนาะ
เก้าแล้ว
เราเนาะ นะครับกินกาแฟ
ง่ายครับ
ต้องกาแฟดำครับ
เด็กอ่ะ
ตอนนี้ปู่เลยละยังมีปู่เลย
เด็กที่หุ่นกับซ้ำมัน
มีปู่มีปู่
ขาเก้าอี้ที่ฟิวนางเนี่ย
อืม
บ่รวมมันขั้นเลย
ว่าปันใด
กระท่อนั่นไหมท่อน้ำเข้าไหม นอกจาก พี วี ซี อ่างข้าจร
แม่ปลาปลานี่มันเป็นหาดสวรรค์
แม่น
แม่นครับหาดสวรรค์ครับ
บ้านหัวบ้านห้วย
มันต้องไปฟังนั่นแหละ เพราะว่าไฟเอาความ
เพราะว่าทีนี้มีมันจะเป็นเป็นสุ่มเป็นหยังอยู่เด้ข้างในแต่ว่าหามันห่างแล้ว มันหนามันถ่วม
คันผู้ คันนอนนั่นสิไปนอนท่านเฮาดีกว่านี่
คนหานนทัน
บ่นอนท่านเฮาไหม
เอานนทันเตะ
นอนท่านห้วยเตยไหม หมองเก้าเฮาไหม มันจึงบ่ได้ไกล
อืม
เศร้าเศร้าเด้อโกสมนี่ อ่างหินแฮนี่
เดี๋ยวนะ อ๋อ
บ้านนอกคอกควาย
อันเตะ เออแมนแมนหลังคาแดงแดงแมนเลยนั่น โอ้กันหน่อยคักหน่อยเนี่ยเนาะ ประกาศเหรอ
คือคนมันคัน
เอาขนขึ้นเป็นสีวะเนาะ
มันคนหมา
เออ
นั่นนั่นเนี้ย
แมน นั่งคือจะสั่ง
นั่งไว้พร้อมคิดเลย
อันนี้หินนะหินช้างสี
มันขึ้น นางพูดก็นางโหยังพูด
เออนั่งบอกอยู่ผู้เดียวนะสั่งนะ
กำลังจมมันอยู่
นั่นในภูหิน ผาเก็บตะวัน
ขาเมืองเขายางมาสามร้อยห้าสิบเมตรเมื่อกี้ ว่าขนาดยางสามร้อยห้าสิบเมตร เป็นหอดโลอยู่เหมือน
เกี่ยวอีดีกูตามยังไง เหยียดอะไรเลย
จักเด้อ
ขึ้นไปเซแนว เรียนเลยมามันมาแบบเรื่องโขกขึ้นแบตเบิดเหรอ ไม่เออแบตไหม
โอ้
คิดว่าผมพามาพาเที่ยวไปที่ไร่นะ
แม่มันต้องยางไปพุ่นละ
เอาทิมเท่านั้น
เนาะมันต้องพายางไปพุ่นเนาะไอ้เนาะ
เมีย
พระเจ้าต้องพายางไป
ผมย่างไปแล้วสักทีไปผู้เดียวกับทีมงาน
ขั้นดึกขั้นดึกดื้อมันหอดถนนคุณเด้อ
พระเจ้าก็อยากไม่อยากให้ไปโดยพลการ
มัน
พี่พี่ได้
มันยาก
มันมาเป็นทางคนดูผมเลยมันเป็นปลา
เป็นป่าไปเรื่อยๆไงอยากเข้าป่า
เพราะว่าหนาช่วงนี้มันหนาฝน
เอียสื่อ ไล่ไปนี่เราเที่ยวจุดที่พระเจ้าเห็นไหม พระเจ้าให้ ตุ้มมันนำภาพไป
บอกอยู่ผู้เดียวเด้ซุปเปอร์นี่บอกอยู่ผู้เดียวลังเทีย
ไก่มันนี่
ยูทูบเบอร์ดังคนหนึ่ง
ขึ้นอะไร
มันมีคนมาทักเขาดิงั้นเขาไปจริง
เบิ่งผ่านโดนไปหรอก
มันผู้เดียวปะครับอ่า ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับนะครับผม
แบบนี้เราไปใส่ปุ๋ยอีก
ก็ได้มานั่งเล่นนะครับผม
ปวกแน่หน่อย
แบตก็ที่เมืดแล้ว แบตยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ปวกแน่หน่อย
กำลังขึ้น
ครับ
ปวกแน่หน่อยที่ไหลอยู่ด้วยแล้ว
เดี๋ยวเจอกันนะครับผมใน คลิปหน้า คลิปหน้าไปเซบูนี่ มู่กันนะครับ รอติดตามชมนะครับผม